เป็นเรื่องแล้วครับเพื่อนๆในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาตลาดคริปโตของพวกเราเจอสถานการณ์ที่เป็น Black Friday ของจริงนะครับเลยดูว่าเงินหายวับไปกับตาถึง หมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงไม่กี่ชั่วโมงนะครับซึ่งเหตุผลเนี่ยมาจากแค่โพสต์โพสต์เดียวของโดนัลด์ทรัมป์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าใครที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้นะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้คนพอร์ตแตกไปกว่า หนึ่งจุดหก ล้านพอร์ตเพื่อนๆซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ liquidate ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์คริปโตเลยก็ว่าได้นะครับและคำถามที่สำคัญที่หลายๆคนอยากรู้เลยเนี่ยว่าตลาดกระทิงจบแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ในช่วงวันพฤหัสในช่วงวันที่เก้าตุลาคมเมื่อจีนเนี่ยมีการประกาศควบคุมแร่ส่งออกหายากหรือว่า rare earth นะครับซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการผลิต สินค้าโอ้โหเรียกได้ว่าสินค้าไฮเทคแทบทุกอย่างนะครับนะตั้งแต่ iPhone นะครับปาก็ไปจนถึง เอฟ สามสิบห้า นะฮะนี่คือการเดินเกมของทางจีนที่ค่อนข้างชาญฉลาดมากๆนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ทางสหรัฐไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าหลังจากที่ทางจีนประกาศเนี่ยในช่วงเช้าวันศุกร์ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ประกาศ เลยนะครับที่ทาง Truth Social นะว่าขู่จะขึ้นกำแพงภาษีจีนแบบมหาศาลนะครับเพราะว่าพอจีนซัดแบบนี้สหรัฐก็ตอบไปแบบนี้นะฮะซึ่งแค่นี้ก็แย่แล้วนะหรือว่าทำให้ตลาดปั่นป่วนแล้วนะครับ วิก Index เนี่ยพุ่งขึ้นไปถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วน Bitcoin ก็เริ่มซึมมาหลังจากนั้นเลยนะครับร่วงจากราวๆสัก หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ลงมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ราวๆนั้นนะฮะแต่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเพราะว่าหลังจากนั้นในช่วงตอนบ่ายเนี่ยพี่ทรัมป์ของเราได้โพสต์อีกโพสต์หนึ่งนะครับเขาบอกว่าสหรัฐจะเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจีนทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมจากที่เก็บอยู่แล้วฮะซึ่งพอโพสต์นี้ออกมาเท่านั้นแหละครับตลาดก็ crash ลงมาเกิดเป็น liquidation cascade แบบที่เห็นหรือว่าการร่วงลงมาเป็นน้ำตกเลยนะครับนะราคา altcoin ลงมาวันเดียวหรือว่าชั่วโมงเดียวไม่ถึงชั่วโมงด้วยนะฮะแปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นการร่วงที่หนัก พอแตกรวมๆกว่า สิบหกพัน ล้าน หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐถือว่าหนักกว่าในช่วงโควิดเสียอีกซึ่งสิ่งนี้ก็เลยทำให้ บิตคอยน์ เนี่ยลงมาถึง หนึ่งแสนสี่พันห้าร้อย ดอลลาร์หรือว่าบางกระดานเนี่ยลงไป หนึ่งแสนสองพัน เลยด้วยซ้ำหรือว่าแสนต้นๆอ่ะพูดง่ายๆนะฮะเรียกได้ว่าแว็บเดียวหายไปกว่า สองหมื่น ดอลลาร์สำหรับราคา บิตคอยน์ เนาะเหรียญอื่นไม่ต้องพูดถึงนะ ethereum เนี่ยที่ว่าแน่ๆนะร่วงไป ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ อาร์ พี Solana Dogecoin ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเล็กตัวน้อยอันนั้นอย่างที่บอกไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถามว่าทำไมเหตุการณ์นี้มันถึงรุนแรงขนาดนี้นะครับจริงๆแล้วมันก็เกิดจากหลายปัจจัยเนาะแต่ผมรวบรวมมาประมาณสามอย่าง มัดรวมกันอย่างที่หนึ่งเนี่ยคือในเรื่องของ leverage นะครับก่อนที่เรื่องมันจะเกิดเนี่ยตลาดเต็มไปด้วยความโลภนะครับมีการเปิดสัญญาฟิวเจอร์หรือว่าตัว Open Interest เนี่ยใน Bitcoin เนาะสูงเป็นประวัติการณ์นะถึง เก้าหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์นะฮะ นึกภาพตามครับมันเป็นเปรียบเสมือนกับว่า เราสร้างตึก ละฟ้าไว้บนฐานที่ไม่มั่นคงฮะพอโพสต์ปุ๊บก็เป็นไปตามที่เห็นตลาดก็ crash ลงมา อย่างที่สองเนี่ยคือเป็นเรื่องของเวลาครับมันเกิดในช่วงบ่ายวันศุกร์เนาะซึ่งเป็นเวลาที่สภาพคล่องต่ำมากๆนะครับคือตลาดหุ้นกำลังจะปิดอะพูดง่ายๆคนจะเลิกเทรดกันแล้วนะฮะพอราคามันร่วงลงมาเนี่ยมันเลยไม่มีแรงเข้ามาช่วยรับซื้อกันได้เลยนะครับมันเลยเกิดในเรื่องของตัว domino effect ซึ่งพอมันมีออเดอร์ที่ถูก force sell เนี่ยมันก็เลยทำให้ราคายิ่งต่ำไปอีกพอยิ่งต่ำไปอีกก็เลยทำให้มีคนมาโดนบังคับขายมากขึ้นไปอีกวน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับสรุปแล้วมีคนที่โดนล้างพอร์ตไปเนี่ยถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะเพื่อนๆแต่ตอนช่วงช่วงนั้นเนี่ยแวบเดียวอ่ะ หมื่นหกพัน นะฮะโอ้โหหนักหนามากๆหนักกว่าช่วงโควิดอย่างที่บอกไปเพื่อเห็นภาพนะครับตอนช่วงโควิดเนี่ยในช่วงเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบ ที่ว่าหนักๆแล้วเนาะมีการล้างพอร์ตไปแค่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์นะ เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยที่ว่าหนักๆนะฮะเป็นจุดจบของ bear market นะโดนไป หนึ่งพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ โควิด หนึ่งพันสองร้อย เอฟ ที เอ็กซ์ หนึ่งพันหกร้อย ล้าน รอบนี้ปาเข้าไป หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านนะพันกว่าล้านมาหมื่นกว่าล้าน คือมันแบบเป็น สิบ สิบ เท่านะฮะเหตุผลข้อที่สามนะครับก็คือ Exchange นะครับเวลาที่เกิดวิกฤตในช่วงช่วงนั้นเนี่ยเทรดเดอร์ดังๆหลายคนเนี่ยออกมาบอกเลยนะฮะว่า Exchange ใหญ่ๆอย่าง Binance Coinbase Robinhood ระบบเนี่ยรวนเหมือนกันในช่วงช่วงนั้นนะครับ Order Book เนี่ยค้างนะครับฟังก์ชัน Stop Loss ใช้การไม่ได้ความผิดพลาดทางเทคนิคนี่แหละทำให้การปรับฐานธรรมดากลายเป็นการ crash ลงมาของตลาด แต่ก็ล่าสุดเห็นทาง Binance เขา มีการชดเชยแล้วนะ อันนี้ถือว่าเยี่ยมเลยนะ คือ Binance นี่คือสุดยอดนะ ออกมาเอ่อเรียกได้ว่ายังไงดี รับผิดชอบเร็วมากนะ ในออเดอร์ที่มันมีปัญหามีการขัดข้องเนี่ย เขาชดเชยหลาย เยอะเหมือนกัน เราลองไปติดตามข่าวดูนะครับ ถือว่าอันนี้ยกต้องต้องยกนิ้วให้ทาง Binance เหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคำถามตัวโตๆนะครับ หลายคนก็อยากจะรู้แหละว่าเฮ้ยมันมี Insider Trading หรือเปล่านะครับพูดตามตรงก็หลายคนรู้อยู่แล้วแหละนะครับ มันโลกเราไม่ได้สวยขนาดนั้นเนาะมันก็คงต้องมีคนรู้ล่วงหน้าพูดตามตรงนะครับ แต่เราอาจจะไม่รู้หรอกว่าว่าเป็นใครหารายชื่อตัวบุคคลมันก็คงลำบากนะครับ แต่หลักฐานต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างน่าคิดนะเพื่อนๆเพราะว่า บนกระดานเทรดฟิวเจอร์ ตัวตึงนะครับอย่าง Hyperliquid นะฮะมี wallet ของวาฬตัวหนึ่งเพื่อนๆทำการเทรด เรียกได้ว่าถูกจังหวะอย่างไม่น่าเชื่อฮะทำกำไรไปกว่า สองร้อย ล้านดอลลาร์ จากการวิเคราะห์บน on-chain บนบล็อกเชนเนี่ย พบว่าเทรดเดอร์คนนี้เป็นเทรดเดอร์สาย โอ จี นะครับถือ Bitcoin มาตั้งแต่ตอนปี สองพันสิบเอ็ด เขาเริ่มสร้างสถานะ short หรือว่ามองว่า Bitcoin จะลงหรือว่า Ethereum จะลงเนี่ยมหาศาลในช่วงไม่กี่วันก่อนที่ตลาดจะถล่มหรือว่า crash ลงมา และที่น่าสงสัยที่สุดเลยก็คือเขาเพิ่มสถานะ short อีกเท่าตัวแค่ สามสิบ นาทีก่อนที่ทรัมป์จะโพสต์เรื่องภาษีเพื่อนๆ คือโอเคแหละสะสม short มาในช่วงก่อนอันนี้สัก สี่ห้า วันสัปดาห์หนึ่งก็พอเข้าใจได้ แต่อันเนี้ยสามสิบ นาทีเพิ่มไปอีกเท่าตัว ก่อนที่ทรัมป์จะโพสต์ฮะ อะไรมันจะเป๊ะขนาดนั้นนะครับเรียกได้ว่านี่คือการ เอ่ออ่านเกมเศรษฐกิจมหภาคที่แบบ สุดเทพอะนะเพื่อนๆ หรือว่ามีคนกระซิบบอกหรือเปล่า อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ พูดยากนะครับ ตอนนี้นักกฎหมายคริปโตดังๆ หลายคนเนี่ยกำลังเรียกร้องให้มีการสอบสวน เต็มรูปแบบแล้วนะฮะ ทีนี้คำถามที่สำคัญที่สุดแล้วเราเอาไงต่อ ตลาดจะฟื้นกลับมาหรือเปล่า ข่าวดีก็คือท่ามกลางความโกลาหล แบบสุดๆในตอนนี้นะฮะ บิตคอยยังสามารถยืนได้อยู่เหนือหนึ่งแสนนะ อันนี้ก็จะยิงจริงๆบิตคอยไม่ได้แย่อะไรไอ้ที่แย่คือ altcoin นะครับในบิตคอยนี่คือประมาณแสนสองพันก็ แป๊บเดียวนะ แล้วก็กลับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้บิตคอยก็ยังยืนได้ถึงหนึ่งแสนอยู่ ผมว่าก็สบายๆนะครับ เพราะว่ามีแรงซื้อเนี่ยกลับมาค่อนข้างรวดเร็วเหมือนกันหลังจากนั้นนะครับ สิ่งนี้บอกอะไรเรา มันบอกว่าการถล่มในครั้งนี้เป็นเรื่องของตลาดฟิวเจอร์ เป็นเรื่องของการล้างบางสำหรับกระเป๋าที่ใช้เลเวลเลตต่างๆ ที่แบบสูงๆเลยนะฮะ จริงๆแค่ หนึ่งจุดห้า ก็แตกแล้วนะสำหรับ altcoin นะครับ แต่มันไม่ใช่การล้างบางหรือว่าไม่ใช่การ ล้างตลาด spot spot นี่คือแทบไม่ลงอ่ะคือไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่ที่มีปัญหาคือการล้างบางของตลาดฟิวเจอร์นั่นเอง และสิ่งที่สำคัญข้อมูล on-chain แสดงให้เห็นเลยนะครับ ว่าพวกสถาบันการเงินเนี่ยมองว่านี่คือโอกาสช้อนซื้อครั้งใหญ่นะครับ มีรายงานว่า Spot อี ที เอฟ ของ BlackRock เข้าเก็บ Bitcoin เพิ่มไปกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน Bitcoin เพื่อนๆ Spot นะเออ Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะฮะ ซึ่งการเก็บในครั้งนี้เป็นการเก็บกลางสมรภูมิเลือดฮะ และพวกวาฬ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็เก็บเหรียญเพิ่มไปเป็นพันๆล้านโทเค็นฮะ นี่คือสัญญาณที่เรียกว่า Smart Money หรือว่าเงินทุนที่แบบฉลาดฉลาดเนี่ยเขายังเชื่อว่าตลาดกระทิงและยาวยังไม่จบครับ และพื้นฐานมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย พื้นฐานยังเหมือนเดิม แต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือ ราคาที่ลงไปต่ำๆก็ทำให้วาฬต่างๆเหล่านี้รายใหญ่ต่างๆเหล่านี้ มีโอกาสจะเก็บของได้นั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ฝั่งเอาคอยกันบ้างนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากๆนะครับ เพราะว่าการถล่มในครั้งนี้มันรุนแรงจนหลายคนถามว่า altcoin season จบแล้วหรอนะครับ พูดตามตรงมันยังไม่มาเลยด้วยซ้ำนะฮะ คือ altcoin season เนี่ยมันตกลงมาเหลือที่ประมาณ ห้าสิบห้าเนาะสำหรับตัว altcoin season index นะฮะ ซึ่งต่ำกว่าเกณฑ์ที่บอกว่าเป็น altcoin season altcoin season เนี่ยถ้าเกณฑ์เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ตอนนี้มันต่ำมา ห้าสิบห้า นะครับ เงินทุนเนี่ยไหลออกจาก altcoin กลับไปหา Bitcoin ที่ดูปลอดภัยกว่า แต่นี่ยังไม่ได้หมายความว่า altcoin จะฟื้นไม่ได้นะครับ แต่มันบอกเป็นนัยๆว่าไอ้ยุคก่อนอันนี้ที่แบบซื้ออะไรก็ขึ้น ซื้อเหรียญหมาเหรียญแมว ขึ้นหมดทุกตัวเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ง่ายแบบนั้นแล้วนะครับ เพราะว่าการขึ้นรอบต่อไป altcoin อาจจะเป็นการ selection pump นะครับ หรือว่าเป็นการขึ้น altcoin ในบางกลุ่มแล้วกันนะครับ เช่นกลุ่ม เอ ไอ กลุ่ม Real Asset หรือว่าเหรียญที่มีข่าว หรือว่ามีโอกาสจะ รอข่าวดีอย่างทาง Spot อี ที เอฟ อย่าง Solana เอ็กซ์ อาร์ พี ที่ก็คาดว่าน่าจะมาอยู่แล้วล่ะสำหรับ อี ที เอฟ ของ Solana และ เอ็กซ์ อาร์ พี นะฮะ ซึ่งเหรียญใหญ่ๆหรือว่าเหรียญเหรียญที่มีพื้นฐานดีเนี่ยอันเนี้ยก็มีโอกาสจะกลับมาได้นะฮะ แต่ตัวแปรที่ใหญ่ที่สุดที่จะชี้ชะตาตลาดหลังจากนี้เลยก็คือโดนัลด์ทรัมป์ครับ เพราะว่าตอนนี้เราต้องจับจ้องสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศให้มากๆเลยนะครับ แล้วก็ทรัมป์เนี่ยให้ deadline เรื่องภาษีไว้ถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นะครับ ซึ่งก็ยังมีเวลาอีกไม่กี่สัปดาห์ให้เจรจาก่อนการประชุมสุดยอดเอเปกซึ่งในอดีตเนี่ยทางทรัมป์ก็มักใช้กลยุทธ์การขู่แรงๆแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เพื่อที่จะเป็นข้อต่อรองสำหรับคู่แข่งนะครับเรียกว่าซัดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อรอง แล้วก็เดี๋ยวค่อยปรับผลประโยชน์กันที่หลังนะฮะ แต่เราต้องไม่ลืมนะครับว่าสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยรอบแรกในตอนปี สองพันสิบแปด ใช้ระยะเวลาถึง สิบแปด เดือนนะ กว่าจะจบดีลเฟสแรกได้นะครับ นั่นหมายความว่านักลงทุนอาจจะต้องเตรียมใจรับความเสี่ยงที่อาจจะยืดเยื้อไปอีกสักพักใหญ่ๆเหมือนกัน ตลาดก็อาจจะลงได้อีกนะ แต่ถ้าเขาตกลงกันได้นะครับ เราอาจจะได้เห็นการพุ่งกลับมาที่รุนแรงมาก หรือว่าเรียกได้ว่า relief rally นั่นเอง เรื่องนี้นะครับสะท้อนให้เห็นว่าในโลกยุคที่เปลี่ยนไปที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแบบนี้เนี่ยอะไรเกิดขึ้นได้ครับ ตลาดคริปโตของพวกเราเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่คริปโตแล้วนะครับเรียกได้ว่ามันผูกติดกับเกมการเมืองระดับโลก ผูกติดกับภาวะสงครามภาษีต่างๆนะครับ แบบแทบแยกไม่ออกแล้วนะเพื่อนๆเพราะว่า ข่าวต่างๆ ก็กระทบกับคริปโตหมดในตอนนี้นะครับ การถล่มในครั้งนี้เป็นบทเรียนราคาแพง สอนให้เราได้รู้เลยว่าการเล่นกับเลเวลสูงๆในตลาดที่เปราะบางแบบนี้เนี่ยมันอันตรายแค่ไหนนะครับ และมันก็เป็นการล้างบางความโลภที่มีมากเกินไปออกจากตลาดนะครับ เพื่อการสร้างฐานที่แข็งแกร่งมากกว่าเดิมสำหรับขาขึ้นรอบถัดไป โดยสรุปนะครับเหตุการณ์ crash ของตลาดในช่วงวันที่ สิบ ตุลาที่ผ่านมาเนี่ยคือมาจากการจุดชนวนภาษี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะของทรัมป์ต่อจีนนะครับ แต่เชื้อเพลิงเนี่ยทำให้มันลุกลามเพิ่มขึ้นไปจากเลเวลเลทที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ทำให้เกิด liquidation cascade ร่วงลงมาอย่างรุนแรงปาเข้าไป หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์ ส่งผลกระทบถึงนักลงทุนกว่า หนึ่งจุดหก ล้านคนนะครับ และมีข้อสงสัยในเรื่องของ Insider Trading นะครับ ซึ่งตอนนี้ต้องรอข้อพิสูจน์ว่าจะมีการสืบสวนสอบสวนอะไรยังไงหลังจากนี้นะครับ แต่ข่าวดีก็คือปัจจัยพื้นฐานของตลาดกระทิงเนี่ยยังอยู่นะครับ สถาบันการเงินเข้าช้อนซื้ออยู่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การซื้อ หรือว่าการกลับมาได้ หรือว่าแรงซื้อเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ซื้อทุกตัวนะครับ มันอาจจะเกิดแค่เป็นบางกลุ่ม เป็นบางเหรียญที่มีพื้นฐานดี หรือว่าที่รอข่าวดีอย่าง อี ที เอฟ ที่จะมาในอนาคต ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปเลือกกันดีๆ จับจ้องตลาดกันให้ดี รวมถึงต้องจับตาสถานการณ์การเมืองอย่างดีด้วยนะครับ เพราะว่าตลาดกระทิงเนี่ยโอเคแหละ มันอาจจะไม่จบ แต่กติกาต่างๆ หรือว่าเกมต่างๆ ที่มันจะพัมเนี่ย มันเปลี่ยนไปแล้วฮะ มันไม่ใช่ว่าจะพัมง่ายๆ แบบช่วงก่อนๆที่เราเล่นกันแต่รายย่อย ขึ้นก็ขึ้นเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ข่าวไม่ดีต่างๆ มากระทบเต็มๆ ซึ่งก็อาจจะต้องจับจ้องสถานการณ์ในด้านของ ความมั่นคงต่างๆ สงครามต่างๆ ภาษีต่างๆ เรียกได้ว่าชาวคริปโตกลายเป็น คนที่ต้องติดตามข่าวเศรษฐกิจกันแบบแทบทุกวันกันแล้วในตอนนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับหากชอบเนื้อหาแบบนี้ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเอาไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยกันมาในที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็หากใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มอัปเดตข่าวคริปโตทองคำเศรษฐกิจอย่าลืมนะลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็ตอนนี้ Stock Signal Screener เปิดให้สมัครแล้วนะครับเครื่องมือได้ช่วยนักลงทุนคัดหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศคริปโตที่มีสัญญาณที่น่าสนใจหามาจากเป็นพันตัวส่งตรงถึงมือคุณทุกวันนะครับอย่างไรรีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ